พระคาถาเปิดจิตรับเลขหวย ลุ้นโชครับทรัพย์ บริกรรมพระคาถานี้ก่อนนอนทุกคืน จะช่วยให้จิตเปิด โชคดีมีนิมิต ฝันถึงเลขมงคล เพื่อรับทรัพย์ก้อนโตจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านว่าดีนักแล
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มะอะอุสีวังอาจุตัง พระอรหังจุติโลกะอิทังยัตถิระ สังฆังจุติจุติ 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 สวดบริกรรมพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ก่อนนอนเป็นประจำ หรือสวดก่อนวันหวยออก จะช่วยเปิดจิตให้เทพเทวดาได้มามอบโชค แล้วนิมิตฝันเห็นตัวเลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้รับทรัพย์ก้อนโต ปลดหนี้ปลดสิน มีเงินไปทำบุญต่อยอดชีวิตให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป